ฮาวายสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้นะฮาวายก็พามาที่ park แห่งหนึ่งนะ ซึ่งใกล้บ้านแล้วก็ติดชายแดนเม็กซิโกเลยฮาวายจะให้ดูบรรยากาศนะคะว่าบรรยากาศดีขนาดไหนท่านผู้ชม ขนาดอากาศแบบนี้นะ วันนี้มี dust storm ด้วยก็คือพายุฝุ่นนะ แต่พอมาถึงตรงนี้แล้วมันโอเคอะ ฮาวายก็ตั้งใจมาที่ทะเลสาบนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่ชอบน้ำอะท่านผู้ชม เป็นคนชอบทะเลสาบ ชอบทะเลธรรมชาติอะไรแบบนี้นะ แล้วก็เขตเท็กซัสเนี่ย หลายๆคนบอกว่ามันไม่มีหรอกเธอ มันไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละ ฮาวายก็ search ไปที่ Google นะคะ ก็ใช้เวลาขับรถมาเนี่ยประมาณแค่ สิบห้า นาทีเท่านั้นเองนะคะ แล้ววันนี้เนื่องจากว่านะคะ อากาศไม่เป็นใจ ฮาวายก็กะว่าเออเดี๋ยวมาถ่ายวิดีโอสักพักหนึ่งดีกว่านะคะ แต่ว่า roxy เนี่ยมันไปไหนไปกันไปด้วยอยู่แล้วค่ะ พอถึงที่แล้วนะคะ ทำท่าจะกระโดดลงมาฮาวายก็เลยปล่อยลงมา จะใส่สายลากจูงให้มันเนี่ยนะคะ มันไม่ยอมนะผู้ชม เขาแต่ว่าเขาก็วิ่งอยู่ที่แถวฮาวายนี่แหละค่ะ พอเขาเห็นนะคะ นกนะคะว่ายน้ำอยู่นะ roxy ก็ตื่นเต้นมากเลยท่านผู้ชม ทำท่าจะกระโจนไปในบ่อนะ ฮาวายก็แบบโอ้โห มันจะรอดไหมเนี่ยนะคะ แต่ฮาวายคิดว่านะ ยังไงขอฮาวายชมบรรยากาศก่อนดีกว่า พยายามไม่สนใจ roxy นะคะ แต่ว่า roxy เนี่ยเป็นหมาดีอยู่อย่างหนึ่งคือ จะไม่วิ่งเตลิดไปนะ จะคอยดูหน้าดูหลังท่านผู้ชม ก็ครั้งแรกที่พาไปภูเขาแล้ววิ่งหายไปนะคะ ฮาวายคิดว่านะเขาเขาวิ่งไปเนี่ยเขาก็ยังระแวงอยู่แล้วเขาก็ยังหันมาดูอยู่นะคะ เหมือนกับตรงนี้เหมือนกัน มันไม่มีเขาเรียกว่าหลืบมีมุมอะไรนะคะ ฮาวายก็เลยเห็นเขาเนี่ยนะ วิ่งไปแบบว่าแล้วก็กลับมา แต่ว่ามีช่วงวิ่งไปไกลด้วยแต่เวลาเล่นแล้วกลับมาเลยนะคะ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ แต่ก็ยังสร้างความลำบากใจให้กับฮาวายเสมอนะ เวลาฮาวายไปไหนก็ตามนะคะ ไอโป๊ตรงนี้นะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ถ้าฮาวายขอเดานะ เขาไว้ตกปลาด้วยนะคะ ก็มีซากปลาอยู่ แต่ว่าอีกฟากหนึ่งของทะเลสาบเนี่ย ฮาวายเห็นคนเรียงเป็นแถวเลยเนี่ย ฮาวายคิดว่านะ ตรงนั้นเนี่ยอาจจะปลาชุมก็ได้ท่านผู้ชม แต่ฝั่งเนี่ยไม่มีคนเลยนะคะ ประจวบเหมาะนะคะ กับมีพายุลมในวันนี้พายุฝุ่น ก็เลยไม่มีคนนะคะ วันอาทิตย์ด้วยธรรมดาแล้วเนี่ยนะคะ ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะพาหมาพาอะไรมาตามที่ฮาวายอ่านในเว็บไซต์นะคะ แล้วก็มีจุดบริการสำหรับบาร์บีคิวด้วย มีที่นั่งมีที่จอดรถเยอะมากเลยนะคะ วันธรรมดาแล้วเนี่ยไม่ติดเทศกาลอะไรเลยในเข้าฟรีท่านผู้ชม ถ้าเผื่อว่าเป็นวันนักขัตฤกษ์นั่นนี่โน่นไปนะคะ ทั้งรถทั้งคันเนี่ย ทั้งคันรถเนี่ยนะคะ ก็จะเก็บห้าเหรียญประมาณนั้นท่านผู้ชม แต่วันนี้เนี่ยฮาวายก็เตรียมเงินไว้แล้วนะ แต่ว่าไอ้ตรงที่จ่ายตังค์มันปิดก็แสดงว่าเข้าฟรีนะคะ สวนสาธารณะนะคะในอเมริกาเนี่ย Hawaii ไปหลายที่แล้วนะ บางสวนก็เข้าฟรีค่ะ บางสวนก็เสียตังค์นะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะไม่ได้แพงอะไรท่านผู้ชม ก็จะ สามเหรียญ ห้าเหรียญอะไรประมาณนั้นนะคะ แต่ว่าก็จะแพงนิดนึงในส่วนของวันนักขัตฤกษ์ ก็จะ สิบเหรียญอะไรก็มีท่านผู้ชม เขาก็ถือว่าทำเงินให้กับพนักงานนะ Hawaii ไม่ได้คิดอะไรเยอะนะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วนะคะ จะเข้าฟรี จะไม่นั่นไม่นี่ จะไม่เก็บยิบเก็บยับอะไรมากมายไม่ท่านผู้ชม ก็ขนาดว่าเป็นทะเลสาบนะคะ อันนี้เป็นทะเลสาบที่มนุษย์สร้างขึ้นแน่นอนนะคะ ในส่วนแรกนี่คือเก็บน้ำท่านผู้ชม เก็บน้ำเนี่ยก็ไม่ได้ใช้ในส่วนของที่จะไปรดน้ำต้นไม้นะ ส่วนของในกรณีฉุกเฉินค่ะ กับรถดับเพลิงนะคะ ตามที่ Hawaii ได้คุยกับคนที่เขามาเดินแถวนี้นะว่า อ้าว เขามาทำทำไมเนี่ย แล้วในส่วนไกลๆตรงนู้นที่มองเห็นไปนะคะ คือประเทศเม็กซิโกแล้วท่านผู้ชม บอกว่าติดเม็กซิโกนี่คือติดจริงๆนะคะ วันนี้ Hawaii ก็พามาทะเลสาบติดชายแดนเม็กซิโกกับเท็กซัสนะคะ Hawaii ไปแล้วค่ะ สุขภาพแข็งแรง สุขภาพจิตดี สวัสดีค่ะ